ออกตามหาซึ่งกันและกัน เพื่อจะอยู่เคียงกันและกัน ต่างคนตั้งคำถามและหาคำตอบเมื่อไรเราจะพบกัน
จากตรงนี้ไปไกลแสนไกลหรือต้องผ่านเวลาแสนนานกับชีวิตที่เหลือฉันรู้ว่าเราต้องได้มาอยู่คู่กัน
เธออยู่ไหน
และเธอคือใคร
เธออยู่ไหน
เฝ้ารอเธอมา
ฉันอยู่ด้วยความศรัทธาว่าเธอมีจริง เราเกิดมาเพื่อเป็นของกันและกัน นี่คือบัญชาของสวงสวรรค์ ให้เราต้องเจอกันสักวันในชีวิตนี้ เกิดมาดูแลหัวใจอีกดวง เกิดมาเพื่อรักแค่คนนี้ เกิดมาเพื่อมีสักวันที่ฉันมีเธอ
ต่างก็พร้อมจะไปด้วยกัน พร้อมจะออกเดินทางด้วยกัน
ฝากความฝันความหวังและหัวใจเราในมือของกันและกัน เธออยู่ไหน
และเธอคือใคร
เธออยู่ไหน
เฝ้ารอเธอมา
ฉันอยู่ด้วยความศรัทธาว่าเธอมีจริง เราเกิดมาเพื่อเป็นของกันและกัน นี่คือบัญชาของสวงสวรรค์ ให้เราต้องเจอกันสักวันในชีวิตนี้ เกิดมาดูแลหัวใจอีกดวง เกิดมาเพื่อรักแค่คน นี้เกิดมาเพื่อมีสักวันที่ฉันมีเธอ เราเกิดมาเพื่อเป็นของกันและกันนี่คือบัญชาของสวงสวรรค์ให้เราต้องเจอกันสักวันในชีวิตนี้เกิดมาดูแลหัวใจ ดวงเกิดมาเพื่อรักแค่คนนี้เกิดมาเพื่อมีสักวันที่ฉันมีเธอ เราเกิดมาดูแลหัวใจอีกดวงเกิดมาเพื่อรักแค่คนนี้เกิดมาเพื่อมีสักวันที่ฉันมีเธอ เกิดมาดูแลหัวใจ ดวงเกิดมาเพื่อรักแค่คนนี้เกิดมาเพื่อมีสักวันที่ฉันมีเธอ เราเกิดมาดูแลหัวใจอีกดวงเกิดมาเพื่อรักแค่คนนี้เกิดมาเพื่อมีสักวันที่ฉันมีเธอ
ตอนนี้นะฮะ เราก็อยู่ที่ Homework สาขาเซ็นทรัลพระราม2นะฮะ มาทำอะไรครับ ผมก็มาซื้อดินซื้อปุ๋ยเพื่อ เตรียมปลูกดอกทานตะวันให้แฟนของผมนะฮะ เดี๋ยวเรารอดูกันนะฮะว่า ผมจะทำสำเร็จหรือเปล่า ของขวัญวันเกิดผมค่อนข้างจะทำนานนิดนึง เพราะว่าเป็นของที่ผมทำเอง มาดูกันนะครับว่าเป็นอะไร นี่ไงครับ ดอกทานตะวันที่ผมจะปลูกเอง เขาบอกว่าดอกทานตะวันใช้เวลาปลูกประมาณ3เดือนนะฮะ เราจะมาดูกันว่าผมจะทำสำเร็จหรือเปล่า เรามาดูกันนะครับ วันนี้ก็ครบ1อาทิตย์พอดี มีอะไรเกิดขึ้นบ้าง เห็นไหมครับ เราเริ่มมีวัชพืช เริ่มมี อะไรสีเขียวๆออกมาให้เราเห็นแล้วนะฮะ เราจะรอดูกันต่อไปนะครับว่า จะโตทันหรือเปล่า ตอนนี้ก็ อาทิตย์ที่3แล้วนะครับ สังเกตว่า ผลผลิตของเราได้ โตขึ้นมาเยอะเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าจะทันหรือเปล่า 3 เดือน โอเคครับ ภารกิจทุกเช้าของผมนะครับ ก็คือตื่นนอนตอนตี 4แล้วก็ออกไปวิ่งนะฮะ วิ่งทำไมครับ เพราะว่าแฟนผมเขาไม่ชอบคนอ้วนเขาอยากให้ผมหุ่นดี ผมก็เลยต้องตามใจเขาหน่อย แต่ก่อนที่จะออกไปวิ่งนะครับ ก็ ต้องมาดูต้นไม้ที่ผมปลูกไว้ก่อนนะครับ วันนี้ก็ครบ 2 เดือนพอดี 8 มิถุนายน เรามาดูนะครับว่าต้นไม้ที่ผมปลูก โตขนาดไหนแล้ว นี่นะครับ 2 เดือนผ่านไป ต้นไม้ที่ผมปลูกโตขนาดนี้แล้ว อีก1 เดือนเท่านั้นนะครับ ให้กำลังใจผมด้วย วันนี้วันที่ 30 มิถุนายนแล้วนะครับ อีก1 อาทิตย์เท่านั้น จะออกดอกให้เราไหม รอลุ้นกันนะครับ วันนี้ก็ตรงกับเช้าวันที่ 8 กรกฎาคมแล้วนะครับ ผมว่าผม ทำสำเร็จแล้วครับ นี่ไงครับ ดอกทานตะวันที่ผมปลูกออกดอกแล้ว ดีใจมากเลยครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะเอาไปให้แฟนผมนะครับ